สวัสดีครับ ภาพที่คุ้นตาตอนเช้าๆในบ้านเรานะครับ พระสงฆ์เดินบิณฑบาตเป็นภาพที่สงบสวยงามจริง ๆ นะครับ
ค่ะ เป็นประเพณีที่เห็นกันมานานมากๆ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันจากเอ่อแหล่งข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมาก
อืม เกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องการเลือกของใส่บาตรครับ มี ห้า อย่างที่เขาเชื่อกันว่าจะช่วยพลิกชีวิตได้เลยนะ โดยเฉพาะเรื่องเอ่อการเงิน
อ๋อ เรื่องแก้กรรมหมดหนี้มีเงินใช้อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เสริมบารมีด้วยนะ
ค่ะ คือการตักบาตรเนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็เป็นบุญใหญ่อยู่แล้วนะคะสำหรับชาวพุทธเรา เป็นการสร้างกุศล แล้วก็ยังเชื่อว่าเอ่อเป็นการส่งบุญให้ญาติๆที่อาจจะล่วงลับไปแล้วด้วย
ใช่ครับ รวมถึงสิ่งที่เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรตามความเชื่อนั้นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเรามาดูกันเลย แหล่งข้อมูลนี้เขาว่าไงบ้างสำหรับคนที่รู้สึกว่าแบบว่าการเงินมันติดขัด มีหนี้สิน เก็บเงินไม่ค่อยอยู่
อืมอืม
เขามีวิธีทำบุญใส่บาตรแบบเฉพาะเจาะจง ห้า อย่างเลยนะ เชื่อว่าช่วยแก้กรรมด้านนี้ได้ มาดูกันอย่างแรกเลย
ค่ะ
เขาบอกว่าให้ใส่ข้าวสารชนิดที่ดีที่สุดที่เราหาได้ลงในบาตรพระ
ข้าวสารนี่คือข้าวที่ยังไม่ได้หุงใช่ไหมคะ
ใช่ครับข้าวสารดิบๆเลย แต่สำคัญคือต้องห่อใส่ถุงพลาสติกหรืออะไรก่อนนะครับ ไม่ใช่เทลงไปเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
แล้วความเชื่อคือยังไงครับ
เขาเชื่อว่าอานิสงส์เนี่ยจะทำให้เราไม่อดอยากมีกินมีใช้ตลอดไป แล้วข้าวสารนี่แหละจะไปช่วยใช้หนี้กรรมเก่าให้เจ้ากรรมนายเวรได้เร็วขึ้น
อืม เหมือนเอาข้าวไปจ่ายหนี้กรรมว่างั้นเถอะ
คล้ายๆแบบนั้นเลยครับทำให้การเงินมันคล่องตัวเร็วขึ้นเขาว่าอย่างนั้นนะ เพราะเชื่อว่าข้าวสารแค่เม็ดเดียวเนี่ยอานิสงส์ที่ได้กลับมาคืนเป็นล้านๆเม็ดเลย
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ คือการเลือกของที่ดีที่สุดถวายนี่มันก็สะท้อนความตั้งใจความศรัทธาของเราอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องผลบุญที่มันทวีคูณแบบเนี้ยก็อาจจะสะท้อนความหวังของคนนะครับ ที่อยากจะพ้นจากความลำบากเร็วๆ อยากเห็นผลบุญชัดๆ เข้าใจได้เลยครับผม ทีนี้อย่างที่สอง อันนี้สำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ่อการเงินติดขัดมากๆจริง
ค่ะ อันนี้มีอะไรพิเศษคะ
ๆ เขาแนะนำให้ถวายข้าวสารให้หนักกว่าน้ำหนักตัวเรา หนึ่ง กิโลกรัม
โอ้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ว่าเป็นการถวายเป็นสังฆทานนะครับ คือให้ส่วนรวมไม่ได้เจาะจงพระรูปใดรูปหนึ่ง
อ๋อ ถวายเข้าวัดไปเลย
ประมาณนั้นครับ แล้วก็เขาบอกว่าอาจจะแบ่งทำได้นะ ไม่ต้องทำทีเดียวหมดภายในสัก สาม เดือนก็ได้
อืม ก็ยังพอไหวนะคะ
ครับ แล้วก็สำคัญคือต้องกล่าวคำถวายแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าหนี้เราทั้งอดีตชาติปัจจุบันชาติไปเลย เชื่อว่าแก้กรรมเรื่องหนี้สินได้โดยตรง
น่าสนใจนะคะ การกำหนดปริมาณตามน้ำหนักตัว แล้วบวกเพิ่มไปอีกเนี่ย มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่า เราพยายามทำบุญให้มันมากกว่ากรรมหรือหนี้ที่เรามีอยู่
อ๋อ เป็นนัยยะแบบนั้น
ใช่ค่ะ เป็นความพยายามเชิงสัญลักษณ์ แล้วการที่เน้นถวายเป็นสังฆทานให้วัดในพระพุทธศาสนา ก็คือให้มันไปอยู่ในเนื้อนาบุญที่ถูกต้องตามความเชื่อเขาด้วยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ต่อไปอย่างที่ สาม การทำบุญด้วยสิ่งที่มันหนุนให้สูงขึ้น
หนุนให้สูงขึ้น เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นเอ่อการถวายแท่นประดิษฐานพระพุทธรูป อาสนะสงฆ์รองเท้า เสื่อ หรือแม้กระทั่งการร่วมทำบุญสร้างถนน สร้างสะพาน ทางเข้าวัดอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อ อะไรที่มันเป็นการยกขึ้นหรือทำให้สะดวกขึ้น
ใช่ครับ เชื่อว่าจะช่วยเกื้อหนุนชีวิตเราให้ดีขึ้น ให้สูงขึ้น แก้กรรมในส่วนที่ทำให้ชีวิตเราตกต่ำอะครับ
ถ้ามองในเชิงสัญลักษณ์ก็เหมือนเราสร้างรากฐาน หรือสร้างทางเดินที่มั่นคงให้ชีวิตนะคะ มันก็สะท้อนความต้องการความก้าวหน้า ความมั่นคงในชีวิตของคนเราเนี่ยแหละค่ะ
จริงด้วยครับ ต่อไปอย่างที่ สี่ การสร้างซุ้มประตูวัด หรือว่าป้ายบอกทางไปวัด
อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เกี่ยวข้องยังไงคะ
เขาเชื่อว่าเหมือนเราไปชี้ทางสว่าง ชี้ทางบุญให้คนอื่นไงครับ พอคนอื่นไปวัดได้ง่ายขึ้น ไปทำบุญได้สะดวกขึ้น อานิสงส์ก็จะกลับมาที่ตัวเราทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภประสบความสำเร็จ
อืม คือการที่เราอำนวยความสะดวกให้คนอื่นเข้าถึงสิ่งดีๆ เนี่ย มันก็ย้อนกลับมาส่งผลดีกับเราเอง
ใช่ครับ เหมือนสร้างเหตุดีๆ ให้เกิดขึ้นรอบตัวเรา
เข้าใจเลยค่ะ
และสุดท้ายครับอย่างที่ ห้า คือการชำระหนี้สงฆ์
หนี้สงฆ์อันนี้อาจจะต้องขยายความนิดนึงค่ะ คืออะไรคะ
ครับ ตามที่แหล่งข้อมูลเขาอธิบายนะครับ คือการที่เราใช้เงินทำบุญ เพื่อชำระหนี้สินที่เราอาจจะไปติดค้างส่วนรวมทางศาสนาไว้
เช่นอะไรได้บ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
เช่นเอ่ออาจจะเคยหยิบยืมของวัดไปใช้แล้วลืมคืน หรืออาจจะเคยไปใช้พวกน้ำไฟของส่วนรวมในวัดโดยไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจจะติดค้างค่าใช้จ่ายส่วนกลาง อะไรทำนองนี้ตามความเชื่อนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นเรื่องที่เราอาจจะไปติดค้างกับของส่วนรวมของสงฆ์ไว้นั่นเอง
ใช่ครับ การทำบุญชำระตรงนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าจะช่วยล้างหนี้กรรมเก่าได้ ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติทำให้ชีวิตราบรื่นขึ้น ปลดเปลื้องภาระผูกพันพวกนี้ไป
ดูแก่นของมันก็คือการเคลียร์ภาระที่อาจจะติดค้างกับส่วนรวม เพื่อความสบายใจไม่ติดค้างกัน ซึ่งก็เป็นเป้าหมายของการทำบุญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็แหล่งข้อมูลเนี้ยเขาย้ำมาก ๆ เลยนะครับว่า การทำบุญตาม ห้า วิธีนี้เนี่ยจะได้ผลดีตามความเชื่อนั้น ต้องมาจาก
ต้องมีองค์ประกอบอื่นด้วย
ใช่ครับ ต้องมีศรัทธาที่แน่วแน่ มีความบริสุทธิ์ใจ มีความตั้งใจจริง ๆ ที่จะชดใช้หนี้กรรมเก่า และที่สำคัญคือทำด้วยความพร้อม
อืม ความพร้อมนี่คือไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ต้องไม่เบียดเบียนตัวเอง ทำเท่าที่เราไหวจริง
ค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ในการทำบุญทุกประเภท
ๆ ครับผม แล้วทีนี้ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันหมายความว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
คือแหล่งข้อมูลเนี้ยเขาก็เสนอแนวปฏิบัติความเชื่อที่มันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะ เพื่อหวังผลเรื่องการเงิน เรื่องแก้กรรมตามความเชื่อของเขา
ใช่ค่ะ ซึ่งสิ่งที่น่าพิจารณามาก ๆ เลยก็คือ บทบาทของศรัทธาที่เขาบอกว่านำมาซึ่งปาฏิหาริย์ได้
อืมศรัทธานำทาง
ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันแหล่งข้อมูลนี้เขาก็พูดถึงประโยชน์โดยทั่วไปของการใส่บาตรในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ
อ๋อ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องแก้กรรมเฉพาะจุดพวกนี้
ใช่ค่ะ เช่นว่าการใส่บาตรเป็นการฝึกจิตเราให้อยู่กับบุญกุศล ลดความตระหนี่ความเห็นแก่ตัว เป็นการรักษาประเพณีที่ดีงาม แล้วก็เป็นการช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นคุณค่าอีกด้านหนึ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะคะ
จริงครับ เป็นคุณค่าที่เราจับต้องได้ในชีวิตประจำวันเลย
ค่ะ
อืม บางทีนะครับสิ่งที่อาจจะน่าคิดต่อ อาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราต้องทำบุญด้วยอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงเป๊ะๆเพื่อผลอย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้น
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นเรื่องความสมดุลหรือเปล่า ระหว่างความเชื่อแบบนั้นกับคุณค่าของการให้โดยทั่วไป
อืม การทำความดีสม่ำเสมอ
ใช่ครับ การทำดีเรื่อยๆในชีวิตประจำวัน โดยอาจจะไม่ได้หวังผลตอบแทนที่เจาะจงขนาดนั้น ซึ่งจริง ๆ แหล่งข้อมูลเขาก็บอกเหมือนกันนะว่า นี่ก็เป็นทางไปสู่ความสุข ความมั่นคงที่ยั่งยืนเหมือนกัน
ค่ะ คือทำด้วยใจที่อยากจะให้ อยากจะแบ่งปันจริง ๆ
ก็น่าคิดนะครับว่า สุดท้ายแล้วอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในการทำบุญของเราเอง